พระคาถาโบราณ ผียังรัก เทวดายังหลง ป้องกันภัยอันตรายได้ชะงัด สำหรับคนที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆ หรือต้องเจอความเสี่ยงภัย หรืออันตรายในชีวิตประจำวัน วันนี้เรามีคาถาบทหนึ่งมาฝาก ซึ่งเป็นพระคาถาโบราณ ที่เหล่าเกจิมากมายใช้ท่องเพื่อป้องกันภัยอันตรายจากเจ้ากรรมนายเวร ภูตผีและปีศาจต่างๆ โดยคนโบราณเชื่อว่า คาถาบทนี้นั้นเป็นคาถาที่ดีที่สุด พระคาถานี้เป็นบทสวดแผ่กุศลเมตตาให้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ทำให้เขารักเรา เอ็นดูเรา และเขาจะไม่ทำร้ายเรา หรือทำให้เราเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นนั่นเอง พระคาถานี้ชื่อว่า คาถากรณียเมตสุตตัง เป็นบทสวดแผ่เมตตาให้ทั้งเทวดา ภูตผีปีศาจ และสัตว์ต่างๆ ไม่ให้มาเบียดเบียนทำร้าย โดยให้ท่องเมื่อมีภัยอันตรายว่า เมตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง อุทธัง อโทจะ ติริยัญจะ อสัมพาทัง อเวรัง อัสสะปัตตัง ติฏฐธัญญจรัง นิสินโน วาสยาโน วายาวะตัสสะ วิคะตะมิโท เอตังสติง อทิฏเถยะ พรัมมะเมตัง วิหารัง อิทะมาหุ ทิตะทิยะจะอะนุปะคัมมะ ศีลวา ทัสสเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วิเนยะ เคทังนะหิ ชาตุ คัพพะเสยยัง ปุณเรตีติ อย่างไรก็ตามในบางทีนั้น การสวดคาถาที่ใช้ไล่ผีปีศาจหรือเจ้ากรรมนายเวร ตามความเชื่อแล้ว เขาจะไปจากเราด้วยความโกรธ และไม่นานเมื่อเราพลาด เขาก็จะซ้ำเติมเราด้วยความโกรธแค้น คาถาบทนี้จึงน่าใช้เป็นที่สุด เพราะไม่ใช่การไล่ แต่เป็นการแผ่เมตตาเพื่อให้เขารักและเอ็นดูเรา ไม่มายุ่งกับเรา และคอยช่วยเหลือเรานั่นเอง
พระคาถาอภัยปริตรหรือพระคาถายันทุน เป็นคาถาฝันดี เคล็ดแก้ฝันร้าย หากคุณฝันร้ายหรือฝันไม่เป็นมงคล ให้ท่องหรือภาวนาพระคาถายันทุนนี้ แล้วเรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นดี หรือเรื่องร้ายๆจะบรรเทาเบาบางลง ใช้สำหรับสวดภาวนาป้องกันภัยอันตรายต่างๆ แม้ว่าเกิดนิมิตฝันไม่ดี ฝันร้ายหรือฝันไม่เป็นมงคล เกิดอาเพศสังหรณ์ใจไปในทางไม่ดี ให้สวดพระคาถายันทุนบทนี้ แก้เคล็ดฝันร้าย จะกลับให้ร้ายกลายเป็นดีขึ้น แม้จะมีเคราะห์ร้ายต่างๆ บทสวดคาถายันทุน ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัจจะ โยจามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัจจะ โยจามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัจจะ โยจามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ คำแปล อภัยปริต นิมิตอันเป็นลางชั่วร้ายอันใด สิ่งอวมงคลอันใด เสียงนกที่ไม่ชอบใจอันใด สิ่งที่น่าตกใจอันใด บาปร้าย เคราะห์ร้ายอันใด ฝันร้ายอันใด สิ่งไม่พึงปรารถนาอันใดที่มีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า นิมิตอันเป็นลางชั่วร้ายอันใด สิ่งอวมงคลอันใด เสียงนกที่ไม่ชอบใจอันใด สิ่งที่น่าตกใจอันใด บาปร้าย เคราะห์ร้ายอันใด ฝันร้ายอันใด สิ่งไม่พึงปรารถนาอันใดที่มีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้า นิมิตอันเป็นลางชั่วร้ายอันใด สิ่งอวมงคลอันใด เสียงนกที่ไม่ชอบใจอันใด สิ่งที่น่าตกใจอันใด บาปร้าย เคราะห์ร้ายอันใด ฝันร้ายอันใด สิ่งไม่พึงปรารถนาอันใดที่มีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระสังฆเจ้า
ผีเฝ้าทรัพย์ มาว่ากันถึงผีเฝ้าทรัพย์สักนิดหนึ่งนะ สำหรับที่วัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี วัดของหลวงพ่อเนียม เขามีปริศนาว่าตำบลวัดน้อยมีไก่ต๊อกอยู่2ตัว น้องสาวมีผัว พี่สาวเพิ่งสอนย่าง ใครๆก็คิดทรัพย์ไม่ออก แต่ว่าลุงของอาตมาเองคิดออก คิดว่าทรัพย์นี่ต้องอยู่ตรงนี้ ท่านก็ยกพวกของท่านไป ตอนนั้นอาตมายังเป็นเด็ก เด็กมาก ยกพวกไป พอถึงที่ตรงนั้นก็บอกกับเจ้าอาวาส บอกว่าทรัพย์อยู่ตรงนี้ครับ ผมขออนุญาตขุดอยู่ข้างโบสถ์ ถ้าหากว่าผมได้เงินได้ทอง ได้ของมีค่าอะไรก็ตาม ขอถวายเป็นสงฆ์ครึ่งหนึ่ง ผมขอเอาไปครึ่งหนึ่ง เจ้าอาวาสก็อนุญาต ก็ลงมือขุดกัน ขุดกันไม่ลึกก็เจอแผ่นหินหรือแผ่นปูนซีเมนต์ยาว กว้างประมาณด้านละ2 วา ขุดไปจนกระทั่งถึงขอบก็ยกขึ้น พอยกขึ้นแล้วปรากฏว่าเห็นตุ่ม ตุ่มมอนคือตุ่มดินใหญ่ มีทองรูปพรรณเต็ม อีกตุ่มหนึ่งเป็นทองลิ่ม สีเหลืองแชด เป็นทองดีจริงๆ ทุกคนก็ดีใจ เมื่อเห็นแล้วพบแล้ว ต่างคนก็จะเข้าไปหยิบ ท่านเจ้าอาวาสวัดนั้นก็ดีใจด้วย วิ่งเข้าไปดูเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนเมื่อวิ่งเข้าไปใกล้ตุ่ม แต่ว่าถึงตุ่มไม่ได้ เสียงคึกคึกคึกมาที่ไหนได้ เพราะเจ้าประคุณตัวดำใหญ่สูงขนาดยอดไผ่นิดๆ ควงกระบอกคึกคึกคึกเข้ามาใกล้ ทุกคนพอเห็นเข้า เจ้าอาวาสก็วิ่งหนีขึ้นบนกุฏิไป คณะของลุงอาตมาก็วิ่งลงเรือ ลงเรือแล้วเสือกเรือออกมากลางแม่น้ำ ต่างคนต่างใส่แจวกำลังเตรียมหนี แกก็ชี้มือบอก ไม่ต้องหนีหรอกโว้ย มึงอยากได้ทรัพย์ มึงก็เข้ามาเอาซี มันทรัพย์ของมึงเมื่อไหร่วะ นี่ไม่ใช่ทรัพย์ของมึงนะ ทรัพย์ของคนอื่นเขา เสือกคิดได้แล้วก็มาเอา ไม่บอกเล่า90กันก่อน ของเองจริงๆน่ะ มีอยู่2 บาทเท่านั้น แต่ในฐานะที่เองมาเอา โดยไม่ขออนุญาตข้า 2 บาทก็ไม่ต้องเอา ข้าไม่ให้ เอา ใครเก่งจริงเข้ามา จะมีคนเก่งที่ไหนล่ะ เมื่อใส่แจวแล้วก็ล่อกันพรึมๆ วิ่งหนีเกือบตาย เป็นอันว่าเรื่องก็มีเท่านี้แหละ เรื่องเกร็ดเล็กๆ คือว่ามีทรัพย์มีผีเฝ้าน่ะ เป็นของจริง